แล้วดอกกี่โมง
ดูวอลโซนแบบ ไหนมันซ้อมอะไรไหน เย็ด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  โอ้โดน กลืนไหมเนี่ย
ทางกันเย็นป่ะพี่
ใช่เหรอทางเย็นเหรอ เฮ้ยทางเย็นเขาลงสูตรแล้วอ่ะ เอาลงนานแล้ว
ปักลงมือนะปักลงมือนะ
เอาง่ายคือถ้าผมลงอ่ะรู้อยู่นะต้องรู้อยู่นะต้องพูดว่าอะไรถ้าผมลงก็รู้อยู่นะว่าผมต้องพูดอะไรถูกปะ คือถ้าผมลงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าจะแบบพิมพ์ว่าอะไรกันถูกไหม รู้อยู่แล้วฮะ เอาตรงก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องพูดเยอะฮะ ก็คือรู้กันอยู่แล้วฮะ โห นายซ้อมเสร็จกี่โมงวะ เดี๋ยวไปเหลือขายข่าวมาแล้ววันนี้เหยียดยื้อแล้วไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวคนนั้นเข้าไม่ได้เดี๋ยวคนนี้เข้าไม่ได้ไอ้สัตว์ ยื้อเหลือเกิน เจมี่โกอะไรน้องเอางี้ คือ หัวใสๆเนี่ยแบบเนี้ยที่เองเห็นนะที่เองจะเห็นกันเนี่ยที่พี่จะให้เองดูเนี่ย มันไม่ใช่พี่น้องเห็นปะ เองดูไว้นะอันนี้คือนี่หุ่นก็ไม่ใช่พี่นะเองก็รู้นะหุ่นนี่คือใครเนี่ย หุ่นลักษณะหัวเนี่ยเองก็รู้ว่าคือใครถูกปะ
ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาสายชาสายชาเปิดดิเปิดดิ
เองก็รู้นี่
พี่แจ๊คว่าเดี๋ยวครับพี่ชายพี่เจ้าเดี๋ยวพี่เลิฟ
หวยอะ
พี่จับตาดูผมนะ
เย่เย่เย่ เย่จับตาดูผม
มาเจ็บสัตว์มาเจ็บสัตว์มาเจ็บสัตว์สวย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 ชุบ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 เลยชุบเลยชุบเลย เก็บอาวุธเก็บอาวุธแล้วใช้หมัดล้ำฟังกูเพื่อนเก็บอาวุธแล้วใช้หมัดล้ำโอ้โหเออสวย สวยสวยสวย
เอ้าเฮ้ยโทษพี่ ใครวะ
ใครวะ
สวยสวยสวยชุบต่อชุบต่อชุบต่อ
ใครวะหน้าก
ระโดดกระโดด เวงเวงเดี๋ยวกูไหลเองเดี๋ยวสวยสวย
ตกไปเยอะจัดเลย
พี่แจ๊คมาดูก็มีไฟดิครับบัดเจี๊ยบ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
ยาวตัวชุบตายแล้วเดี๋ยวไหลให้เดี๋ยวไหลตายตายอีกไหลไหล
สวยสวยพี่จะชุบไปดิหาเพื่อนนี่หาเพื่อนนี่เพื่อนตายข้างหน้าเห็นปะ
เอาง่ายๆพรุ่งนี้กูไม่เสียหน้าละแค่นั้นแหละ กูไม่เสียพรุ่งนี้กูไม่เสียจบปะพรุ่งนี้กูไม่เสีย พรุ่งนี้กูไม่เสียพรุ่งนี้กูไม่ได้โกนหัวแน่นอนอ่ะเอ้ยวันอาทิตย์อ่ะผมไม่ได้โกนหัวแน่นอนอ่ะเอาง่ายๆ กูไม่เสียวันอาทิตย์กูไม่เสียแน่นอน
พี่แจ็คพี่แจ็คเล่นไหมพี่พี่แจ็ครีบมาพี่ พี่แจ็คลงมาพี่
สวัสดีครับเสียสวัสดีครับ
สวยสวยพี่แจ็คพี่แจ็ค
ดูไว้ดูดู
พี่แจ็คพี่สวยสวย
พี่แจ็คพี่แจ็คเสื้อดำเหมือนทากาเย็นครับ
เออ
พี่แจ็คพี่แจ็คเสื้อดำมันเหมือนทากาเย็นอ่ะ
ไอ้ตีกูหา
ไอ้โทษพี่เมื่อกี้
ไม่ใส่เสื้อเทาดิแจ็ค
พี่แจ็คเสื้อดำเหมือนทากาเย็นครับไปใส่อันแฟร์ได้ไหม
แจ็คใส่เสื้อเทาดิแบบเล่นมาเล่นมาเล่นมา ไม่มันไอ้นี่
ดีกว่าเสื้อดำ
มันไม่งงหรอกครับมันไม่งงหรอกครับพูดเนี่ย
ไม่พวกเราจะงงไงใส่หน้ากากดิมึงใส่หน้ากากดิ
หน้ากากหมีอะพี่แจ็ค
ตามันเหล่หรือเปล่าวะ
สวยสวย
ดูไว้ดูไว้
ไปขอก่อนเนอะ
เดี๋ยวมึงโดนพี่กูไอ้ทากาเย็น
ดูไว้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 
บอกว่าขอแจ็คเล่นคนนึงไปบอกเขาดิ
เอาไงถ้ามีกูลงพรุ่งนี้เอ้ยวันอาทิตย์ก็คือไม่ต้องโกนหัวชิว
พี่โกนอยู่แล้วพี่
ๆเพราะว่ากูไม้หนึ่งไม้หนึ่งไงไม้หนึ่งไงไม้หนึ่งไง
พี่แจ็ค เดี๋ยวพี่แจ็คพี่เล่นก็ได้พี่เพราะว่า
ถูกครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แทนผมเลยครับผมแข่ง
สวย เฮ้ย
มาขอเพิ่มไป22คนนะกูขอเพิ่มไป22คนนะ
เออ
โอเค
เออ
พี่ทากาเย็นถอดหน้ากากหมดแล้วนะพี่แจ็คใส่คนเดียวนะ
มึงซื้อเกาะซื้ออะไรยังไงเพื่อนมึงใช้ชุบด้วยนะเพื่อน
หน้ากากคนเดียว
ใส่ดิ
มา
ชุบด้วยนะ
มา
มา
ซ้ายซ้ายวิ่งซ้าย
ดูไว้ดูไว้นะดูไว้ไอ้บองบอลดูไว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 ้มึงจะโดนแล้วมึงจะโดนโกนหัวแล้วมึงดูไว้บองบอลมึงดูไว้มึงดูไว้ไอ้สัตว์ดูไว้
ชนนี้ชนนี้ชนนี้
เหี้ยดูไว้ไอ้สัตว์
ขวาดิแล้วขวาดิแล้วขวาดิ
เปิดซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้าย
เอาอะไรอะไร
ซ้ายขวา
เอาเฮ้ยกูเอา อะไรเนี่ยเอาคืออะไรคืออะไรคืออะไรอันนี้คือ อะไรคืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เฮ้ยมันเหมือนพวกไม่รู้ความอ่ะ มันเหมือนพวกแบบ โอ้โดนแทงโดนเขาลุมแทงตายอีก
สวยจัด
เอ้ยกูไปซื้อก่อนนะกูซื้อก่อนรอบหน้าแล้วกัน ไอ้เหี้ย